โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล วันนี้นะครับแอดมินได้สั่งสินค้าจากออนไลน์มานะครับ ก็เป็นที่ชาร์จ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่า ลักษณะนะครับมันเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีแค่ไหน แต่ว่าเพื่อนๆนะครับที่สั่งออนไลน์นะครับ ข้อควรระวังก็คือสติกเกอร์ ที่ติดมานะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ2อันเลยเก็บไว้2อันเลยก็ดี เพราะว่ามันจะสามารถเคลมสินค้าได้นะครับ ถ้าหากสินค้ามีปัญหา อย่าทิ้งไปกับกล่องนะครับ เพราะว่าจะไม่สามารถเคลมสินค้าได้ เดี๋ยวแอดมินจะแกะด้านในให้ดูเลยนะครับ ว่า ภายในเป็นยังไงนะครับ มีชำรุดเสียหายไหม ถ้าชำรุดเสียหายเราจะได้มีหลักฐานนะครับ ในการแกะกล่องได้ว่า สินค้าชำรุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมก็จะแกะเลยนะครับ อันนี้ผมตัดไว้แล้วหน่อยหนึ่งนะครับตะกี้นี้ ยังไม่ได้ตัดเข้าไปด้านใน นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ กระดาษต้องเก็บไว้นะครับ กระดาษสินค้าต้องเก็บไว้ให้ดี อย่าทิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูภายในกันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือง โอเคนะครับ ข้างในก็มีตัวซับอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ เป็นโฟมเนาะ ตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นก็คือว่าดีไซน์นะครับ เขาจะทำดีไซน์ ไม่ให้มันทื่อเกินไปนะครับ ก็จะเป็นทรงเหมือนข้าวหลามตัด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่นะครับ ข้างหน้ามัน ก็จะมีฟังก์ชัน 12 โวลต์ 24 โวลต์ แล้วก็อัตโนมัตินะครับ ก็จะมีแบบ ที่แอดมินอ่านกันครับ ก็จะมีปุ่ม สีแดงๆนี่แหละ ตัวนี้คือแบตเตอรี่ แห้งนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำนะครับผม แล้วก็อันนี้ชาร์จไฟ อันนี้กระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มนะครับว่ากี่โวลต์เนาะ หน้าจอก็จะแสดงผลนะครับ ตอนที่เราเพิ่ม volume นะครับว่า มันกี่โวลต์ ตอนเราหมุนนะครับ น้ำหนักก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ก็ตอนนี้ดูคร่าวๆนะครับ มีอันนี้ไหม มีพัดลมนะครับ มีพัดลม โอเคเนาะภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเพื่อนๆก็ ดูลักษณะก็ถือว่า โอเคเลยนะครับกับภายนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่ชาร์จ กันแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูค่อยมาดูวิธีการใช้งานเนาะ โอเคครับตอนนี้ได้ทำการต่อพ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าฟังก์ชันกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะตอนนี้แอดมินก็เข้าที่เว็บไซต์นะครับก็นี่นะครับก็ปุ่มต่างๆก็มีบอกนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้าง นี่นะครับผมแล้วก็มาดูหน้าจอจริงเลยตอนนี้ทำงานอยู่นะครับที่ ชาร์จอยู่ที่ 12.5 โวลต์นะครับ 4.3 แอมป์ แล้วตอนนี้ชาร์จแบบอัตโนมัตินะครับไฟสีเขียวเนี่ย 12 โวลต์ ไฟที่ไม่ติด 24 โวลต์นะครับแล้วก็ไฟสีแดงที่ติดอยู่ เป็นอัตโนมัติ แล้วก็ทำการต่อพ่วงเข้าชาร์จแบตเตอรี่ FB นะครับแบตเตอรี่รถยนต์เลยก็สามารถที่จะชาร์จ ได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้แต่ว่าจะนานสักแค่ไหนนะครับก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็อย่าลืมติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับเพื่อไม่พลาด ในคลิปต่อไปนะครับจะมีอะไรดีๆนำมาฝากกัน ก็อย่าลืมกดที่ลูกกระดิ่งนะครับจะได้รับการแจ้งเตือน วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนแล้วกราบสวัสดีครับ